พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ พบกับช่วงพระคำนำพระพรนะครับ วันนี้ผมจะแบ่งปันเรื่องถ้าเราไม่เติบโตนะครับ พระพรก็ยังมาไม่ถึงนะครับ ถ้าเราไม่เติบโตพระพรก็ยังมาไม่ถึง พี่น้องครับ หลายครั้งที่เราปรารถนาพระพรจากพระเจ้า อยากเห็นการอวยพรในชีวิต ครอบครัว การงาน หรือพันธกิจในการรับใช้ของเรา แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าพระพรนั้นยังมาไม่ถึง หรือมาเพียงเล็กน้อยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเหตุผลหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คืออะไรนะครับ เป็นทำไมถึงชีวิตของเราจึงยังขาดพระพร และเราจะเติบโตในพระพรของพระเจ้าได้อย่างไรนะครับ โดยการอาศัยหลักการทางพระวจนะนะครับ จากพระคัมภีร์ของพระเจ้านะครับ ซึ่งประการแรกส่วนที่หนึ่งเป็นความปรารถนานะครับ ความปรารถนาพระพรเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ตามพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์สนับสนุนนะครับ ให้เราปรารถนาพระพรจากพระเจ้า และพระองค์เองก็ทรงประสงค์ที่จะอวยพรเรานะครับ ในเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสันติสุข หรือก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเพื่อสวัสดิภาพนะครับ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ หรือไม่ใช่เพื่อหายนะ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเรา ซึ่งรวมถึงพระพรและความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิตนะครับ เหมือนมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 7 ถึงข้อ 8 ที่กล่าวว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะทุกคนที่ขอจะได้ ทุกคนที่หาจะพบ และทุกคนที่เคาะจะเปิดให้เขา พี่น้องครับ พระเยซูเองทรงสอนให้เราขอจากพระเจ้า ซึ่งเป็นแหล่งแห่งพระพรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มาดูส่วนที่สอง พระพรมีหลากหลายมิตินะครับ พระพรมีหลากหลายมิติ และมาในเวลาที่เหมาะสมตามพระวจนะของพระองค์ ตามเวลาของพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราต้องเข้าใจว่าพระพรในมุมมองของพระเจ้ามีความหมายที่กว้างขวางกว่าเพียงแค่สิ่งของภายนอกนะครับ เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 3 บอกว่า สาธุการแด่พระเจ้าและพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ได้ทรงอวยพรด้วยพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ พี่น้องครับ พระพรจากพระเจ้ามีมิติฝ่ายวิญญาณที่ลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นความรอด การให้อภัยสันติสุขและความชื่นชมยินดี ในปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อที่ 1 บอกว่ามีวาระสำหรับทุกสิ่ง และมีเวลาสำหรับทุกเรื่องราวภายใต้ฟ้าสวรรค์ พระเจ้าทรงมีเวลาครับพี่น้องที่เหมาะสมสำหรับพระพรแต่ละอย่างในชีวิตของเรา บางครั้งเราต้องรอคอยด้วยความเชื่อนะครับ แล้วก็ส่วนที่3นะครับพี่น้องการเติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นเงื่อนไขสำคัญในการรับพระพรตามพระคำพระวจนะของพระเจ้านะครับ การเติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นเงื่อนไขสำคัญในการรับพระพร พระคัมภีร์เน้นย้ำว่าการเติบโตในความเชื่อและความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการที่เราจะได้รับพระพรอย่างเต็มที่ 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อ 18 บอกว่าแต่จงเจริญขึ้นในพระคุณและในความรู้ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเราขอสง่าราศีจงมีแด่พระองค์ทั้งในบัดนี้และตลอดไปเป็นนิจอาเมนพี่น้องครับการเจริญขึ้นในพระคุณและความรู้ของพระเยซูคือการเติบโตฝ่ายวิญญาณ นะครับเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 15ข้อ 14 ถึงข้อ 15 บอกว่าเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาและพัดไปด้วยลมปากคำสอนทุกอย่างด้วยกลอุบายของมนุษย์ด้วยเล่ห์กลอันฉลาดในการล่อลวงแต่ให้เราเติบโตขึ้นในทุกสิ่งสู่พระองค์สู่ความสู่ทรงเป็นศีรษะคือพระคริสต์ด้วยความรักพี่น้องครับการเติบโตจะทำให้เรามั่นคงในความเชื่อและสามารถรับพระพรที่พระเจ้าประทานให้ได้อย่างเข้าใจนะครับฮีบรูบทที่1ฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 1 บอกชัดเจนว่าเพราะฉะนั้นเราจงละทิ้งหลักคำสอนเบื้องต้นของพระคริสต์แล้วก้าวหน้าไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่อย่ากลับไปวางรากฐานเดิมอีกคือการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายและความเชื่อในพระเจ้า พี่น้องครับ ผู้เขียนฮีบรูหนุนใจให้เราก้าวหน้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ นะครับทำไมการไม่เติบโตจึงเป็นอุปสรรคต่อการรับพระพรที่มาจากพระเจ้านะครับประการแรกนะครับพี่น้องเราต้องเข้าใจในพระพรที่จำกัดก่อน ต้องมีความเข้าใจในพระพรที่จำกัด1โครินธ์บทที่2ข้อ14บอกว่าแต่คนที่ไม่เชื่อจะไม่ยอมรับสิ่งต่างๆที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าเพราะเขาถือว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจได้เพราะสิ่งเหล่านั้นจะเข้าใจได้ด้วยการพิจารณาทางจิตวิญญาณ หากเราไม่เติบโตครับพี่น้องหากเราไม่เติบโตในความเข้าใจฝ่ายวิญญาณเราอาจไม่สามารถเข้าใจและตระหนักถึงพระพรที่พระเจ้าทรงประทานให้เราได้ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องความสามารถในการจัดการพระพร ยังไม่พร้อมนะครับ ประการต่อไปเราอาจจะมีความสามารถในการจัดการกับพระพรนะครับยังไม่ได้นะครับ มัทธิวบทที่ 25 ข้อ 14 ถึง 30 นะครับ เป็นการอุปมาเรื่องตะลันนะครับ ในอุปมาเรื่องตะลันผู้ที่รับมอบหมายแล้วไม่นำไปลงทุนและเพิ่มพูนก็ถูกริบเอาไป พระพรที่พระเจ้าให้มาพร้อมกับความรับผิดชอบในการใช้และพัฒนาหากเราไม่เติบโต เราอาจไม่พร้อมที่จะจัดการกับพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับ และประการต่อไปสิ่งที่ทำให้เรายังขาดพระพรนะครับ ก็คือจิตใจยังผูกพันกับโลกนะครับ จิตใจยังผูกพันกับโลก 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อ 15 16 บอกว่า อย่ารักโลกหรือสิ่งที่อยู่ในโลก ถ้าใครรักโลกความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในคนนั้น เพราะทุกสิ่งที่อยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนัง ตัณหาของดวงตาและความทะนงในทรัพย์สินไม่ได้มาจากพระบิดาแต่มาจากโลก พี่น้องครับการที่เรายังยึดติดกับสิ่งของฝ่ายโลกอาจขัดขวางการไหลมาของพระพรฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายที่แท้จริงนะครับ และประการต่อไปก็คือเป็นคนที่ขาดความเชื่อที่จะรับนะครับ ขาดความเชื่อที่จะรับ ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 6 บอกชัดเจนว่าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยไม่ได้เลย เพราะผู้ที่จะมาหาพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ เพราะฉะนั้นการเติบโตในความเชื่อจะทำให้เราวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าและเปิดใจรับพระพรของพระองค์นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เราจะเติบโตในพระพรได้อย่างไร ตามพระสัญญาตามพระวจนะของพระเจ้า นะครับ เรามาดูว่าวิธีการต่างๆที่เราจะเติบโตในทางของพระเจ้าเพื่อจะสู่ การได้รับพระพรนะครับ มีอะไรบ้าง พี่น้องครับพระคัมภีร์ชี้แนวทางที่ชัดเจนในการเติบโตฝ่ายวิญญาณ นะครับ ประการแรกก็คือ การใคร่ครวญพระวจนะนะครับ การใคร่ครวญพระวจนะในสดุดีบทที่1ข้อ2ข้อ3นะครับ แต่ความปิติยินดีของเขาอยู่ในพระธรรมของพระยาเวห์และเขาสงวนพระธรรมของพระองค์ไว้ในใจทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบของมันก็ไม่เหี่ยวแห้ง ทุกสิ่งที่เขาทำก็จำเริญขึ้น พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับ เราต้องมีนะครับแสวงหาการศึกษาหรือการอะไรครับใคร่ครวญพระวจนะการอ่านถ้อยคำของพระองค์จึงเป็นรากฐานการเติบโตนะครับ และประการต่อไปนะครับ เราต้องหมั่นอธิษฐานสม่ำเสมอ ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 8 จึงบอกว่าจงเข้าใกล้พระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงเข้ามาใกล้ท่านทั้งหลาย คนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือของท่านให้สะอาด และคนสองจิตสองใจเอ๋ยจงชำระใจของท่านให้บริสุทธิ์ พี่น้องครับการอธิษฐานเป็นการสื่อสารกับพระเจ้า และเป็นช่องทางแห่งพระพรอาเมนนะครับและต่อไปครับเราต้องมีการสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อ ในฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 24 ข้อ 25 บอกชัดเจนว่า ให้เราพิจารณากันและกัน เพื่อกระตุ้นใจให้มีความรักและการทำดี อย่าละทิ้งการประชุมหรืออย่าขาดการประชุมนั่นเอง เหมือนอย่างบางคนที่เคยกระทำแต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะท่านทั้งหลายย่อมเห็นวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว พี่น้องครับการร่วมกันในกลุ่ม ไม่ว่ากลุ่มเซลล์กลุ่มแชร์กลุ่มสามัคคีธรรม หรือแม้แต่คริสตจักรนะครับเป็นการเสริมสร้างและหนุนใจให้เราที่จะเติบโตนะครับ และประการต่อไปครับ เราต้องเชื่อฟังพระบัญญัตินะครับ เราต้องเชื่อฟังพระบัญญัติพี่น้องครับในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 21 บอกว่าใครที่มีบัญญัติของเราและเชื่อฟังบัญญัตินั้น คนนั้นแหละเป็นคนที่รักเรา และคนที่รักเราพระบิดาของเราจะทรงรักเขา และเราจะรักเขาและสำแดงตัวให้เขาเห็น เพราะฉะนั้นการเชื่อฟังจึงเป็นการแสดงความรักต่อพระเจ้าและนำมาซึ่งพระพรนะครับ และต่อไปก็คือการรับใช้ผู้อื่นนะครับนี่การรับใช้ผู้อื่นกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 13 พี่น้องทั้งหลายท่านได้รับการทรงเรียกให้มีเสรีภาพ แต่จงอย่าใช้เสรีภาพนั้นเพื่อเห็นแก่เนื้อหนัง แต่จงปฏิบัติซึ่งกันและกันด้วยความรัก เพราะฉะนั้นการรับใช้ผู้อื่นเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อที่เติบโตแล้วนะครับ อย่าลืมรับใช้คนอื่นนะครับ และต่อไปนะครับการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์กาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 16 บอกว่าแต่ข้าพเจ้าเขาบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง การยอมจำนนต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงและเติบโตที่แท้จริงนะครับพี่น้อง อาเมนนะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือนะครับคำท้าทายนะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับพระวจนะของพระเจ้าสอนชัดเจนว่าการเติบโตฝ่ายวิญญาณไม่ใช่ทางเลือกนะครับการเติบโตฝ่ายวิญญาณไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นความจำเป็นสำหรับการที่เราจะได้รับพระพรอย่างเต็มที่พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะอวยพรเราแต่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับพระพรนะครับด้วยการเติบโตในความเชื่อในความรู้และการเชื่อฟังนะครับวันนี้ผมขอท้าทายพี่น้องทุกคนนะครับให้เราตรวจสอบชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราตามพระวจนะของพระเจ้าเรากำลังก้าวหน้าในการรู้จักพระเจ้ามากขึ้นหรือไม่เรากำลังดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระองค์หรือเปล่าเรา กำลังเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตที่พระองค์ทรงประสงค์สำหรับเราหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะตั้งใจที่จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลนะครับ โดยการหยั่งรากลึกในพระวจนะ อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ สามัคคีธรรมกับพี่น้อง และเชื่อฟังพระเจ้า เพื่อที่เราจะเติบโตขึ้นในพระคุณ และพร้อมที่จะรับพระพรที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับเรานะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ